มีแค่สามข้อเองเหรอพะยะค่ะ
ใช่แค่สามข้อ
ต้องทำได้อยู่แล้วพะยะค่ะ
สามข้อ
กฎข้อที่หนึ่ง ห้ามล่วงล้ำเข้าไปในเขตอุทยานหลวง ทำได้ไหมทำได้ไหม
เอ๊ะ คุณเชียง
ฮะ
กฎข้อที่หนึ่งห้ามเข้าไปในอุทยานหลวง
เออ
คิดว่ายังไง
กูว่าไม่ดีว่ะ
ไม่ดียังไงอะ
กูจะไปดูเรือดำน้ำเนี่ย กู
จะไปดูเรือดำน้ำ
รถถงรถถังมาที่ซื้อมาใหม่เนี่ยกูจะไปดูมันหมด
ที่อุทยานหลวงอะ
เออ
จะไปเจอได้ยังไงเล่า
ทำไม
มันสวนดอกไม้
อุทยานหลวงเนี่ยนะ
เออ
สวนดอกไม้โอ้กูคงไม่เข้าไปดูหรอก
ใช่ ไปทำเนียบสิ
ไปทำเนียบไปทำไมล่ะ มึง
ฟังหวย
มันยังไงวะ
ฟังหวย
เออเราเล่นของเราแค่นี้ได้ไหมอะ
ว่ายังไงทำได้ไหม
ได้ ได้ จ้ะ
พระองค์ อะไร ยิ้มอะไรแล้วนะเราเป็นผู้ชายสิเพคะอย่าหลุดสิ
รู้แล้ว
โอ้โหไม่ได้เลยอะเผลอไม่ได้เลยอะ
ไม่ได้หลุดเลย
นี่ลงมารับรางวัลหน่อยเดียวนะโหยิ้มแป้นเลย ผู้ชายต้องต้องขึงขังหน่อย
กฎข้อที่สอง ห้ามมีเมีย ทำได้ไหม ทำได้ไหม
โอ้ ไม่เป็นไรแล้วรับรับไปเถอะเดี๋ยวเงินเดือนออกมัวกูไปเที่ยวกัน
ตกลงนะ
เออรับไปเลย
เออ
ว่ายังไง
<coughs> ได้ จ้ะ
อ้าว
โอ้โห
โอ้จะกลมสองมือเลย
ตวัดจะโดนหน้าอยู่แล้วพระองค์ โอ้ยอายอะไรขนาดนั้น
ผู้หญิงว่ะ
ผู้ชาย กูว่าเคยอายแบบเนี้ย
อะไรของมันวะ
นี่เคยทุกอย่างเลยนะ
กูเคยทั้งนั้นแหละ
กฎข้อที่สาม ถ้าหากว่าอยากจะมีเมียก็ต้องมีเมียให้หน้าตาเหมือนดาวราชบุตรอัญเชิญ ทำได้ไหม ทำได้ไหม
อืม แล้ว หน้าเหมือนหนูนาพาโชค
นี่
อ๋อเขาเป็นอะไร
เราเป็นเจ้านะพูดจาให้มี
ไม่ได้ยินนะพี่ยักษ์ต้องไม่ได้ยิน
เออ
ทำได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ก็รับรับไปก่อน
ว่าได้ยังไงก็ไม่รู้
ได้ จ้ะ
โอ้โห เสียทรงเลย
นั่งเป่าจึงเปีย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ที่อื่นมีไม่มองมึงก็ไม่มอง
อะไรวะ มองเป้าซะแล้ว
พี่ลูกชิ้นทำไงเนี่ย
ไอ้ไอ้ที่หน้ามองไม่มองมันมองนี่มา
มึงก็ไม่นั่งละกูก็มองอยู่เนี่ย
นี่
อะ
น่าเกลียด
เดี๋ยวก็เห็นฟันเสือหรอก
เออ กูไม่กลัวหรอกบินดี้เดียวอะ
จัดการเลยพี่ลูกชิ้น
เดี๋ยวหม่อมฉันขอขอขอทำบ้างตามกฎบ้าง
ได้